ซึ่งเฮาบ่ได้มีทุนนะฮะตรงนี้คือเกิดจากความคิดที่คุยกัน ขอบคุณทั้งเสียโก้ครับเสียโก้บันกะลึงนี่เด้ นะเสียโก้บันกะลึงนี่บอกว่าเอ้าไอ้บ่าว ผมจะ เอ่อออกให้ก่อนสำหรับไอ้ค่าเวที ยืนไว้ก่อนยืนหลักไว้ก่อนค่าเวทีเครื่องเสียง แล้วก็ทั้ง ไอ้ทีมงานออกัสซัมเฮานี่ เอ่อผมสิยืนเป็น backup เป็นการแสดงบนเวทีไว้ก่อนเป็นหลักให้ นั่นนะฮะได้สองแนวคิดได้สองแนวทางเข้ามา ก็ได้เป็นงานล่ะครับพี่น้องผมได้โปรโมทลงไปทางผ่านทาง Facebook นี่นะฮะในตรงนี้แล้วก็ทีมงานกลุ่มเพื่อน พี พี นะครับที่เขาเคยจัดกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนี่ล่ะ นะทีมงานหมู่ของคุณอมล นะกลุ่มเพื่อน พี พี บ่ว่าสิเป็นสุเนตแน่ ครูอิ๋วครูแอล แล้วก็อีกหลายๆท่านครูแมมจังซี่ นะฮะอีกหลายๆคนนะฮะน้องไอ้น้องนางจังซี่ ก็เพิ่นก็คุยกันนะฮะในตรงนี้ ว่าเอ้า เมื่อทีมงานเฮา สิลงมามาซอยกันแล้วในตรงนี้นี่เพิ่นก็จะซอยในด้านอาหารการกิน ซอยกันคิดนะฮะตรงนี้แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ตกผลึกว่าเฮาสิได้ใช้ทุนเท่าใดในงาน ซึ่งการที่เขามาไอ้ร่วมงานในตรงนี้ก็อาจสิเป็นการแชร์ โดยที่ทุกๆท่านนะมีใจเดียวกันอยากจะส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยว ในบ้านเฮาให้เกิดขึ้น มาคิดเบิ่งว่าค่าใช้จ่ายเฮาสิใช้จ่ายไปเท่าใด แล้วก็ถ้าหากว่าเฮามีจำนวนคนเข้ามาซ้ำนี้เฮาสิได้แชร์กันผู้ละเท่าใด อาจจะเป็นผู้ละสองร้อยหรือว่าผู้ละสามร้อยนะฮะเข้ามาม่วนมาสนุกสนานกันเพื่อให้เกิดภาพ การเข้าดาวตรงนี้เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวนี่คืองานที่กำลังเกิดเข้ามา ตอนนี้เฮากำลังคิดกำลังรวบรวม นะฮะว่าเฮาสิใส่ทุนเท่าใดในงานและสิใส่สตรีมงานแบบใด ซึ่งงานตอนนี้เฮา มีทีมดนตรีที่เล่นอยู่บนเวที เฮามีเครื่องเสียงมีเวที
ความจนมันไม่
ซึ่งค่าใช้จ่ายในสิ่งต่างๆนี่เฮากำลังรวบรวมอยู่ก็คิดว่า เฮาสิได้แจ้งช่วงต้นเดือนธันวานะครับว่า ค่าใช้จ่ายที่เฮาสิได้แชร์กันเข้ามาร่วมงานนำกันนี่
เตือนตัวเอง
นะฮะในตรงนี้ฉะนั้นทุกๆท่านติดตามข่าวคราวไว้เด้อครับเด้อผู้ใดที่ต้องการอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมประวัติศาสตร์ตรงนี้ ก็ติดต่อใต้เม่น
มองไม่เห็น
บ่าวเสียงตอบตรงนี้ไว้นะฮะติดต่อเข้ามาเลยว่าเอ้าข้อยยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้เพื่อที่จะเป็นก้าวแรกในการส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวในชุมชนบ้านเฮา นะในตรงนี้ให้มันเริ่มจากชุมชนเฮาให้มันเริ่มจากพี่จากน้อง นะฮะที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงบ่ว่าสิเป็นเขมราฐนาสารโพไซหรือว่าเป็นหมู่ที่ฮักที่แก่นนะที่ฮู้จักกับผมบ่าวเสียงต่อหรือว่าฮู้จักกับทีมงานกลุ่มเพื่อนน้ำมนต์จังซี่นี่ทุกๆคนอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมประวัติศาสตร์ตรงนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะติดต่อที่คุณน้ำมนต์ติดต่อที่คุณสุเนศนะฮะหรือว่าจะติดต่อที่ครูแอลติดต่อที่ครูอิ๋วนะฮะติดต่อที่กลุ่มเพื่อนเพื่อนนี่เลยน้องนางนะฮะน้องนางทางโรงพยาบาลโพไซหรือว่าคุณหมอดอกอ้อ ติดต่อได้เลยแม้กระทั่งกลุ่มศิลปินนะครับน้องใหม่หรือว่ากลุ่มศิลปินที่ตั้งกลุ่มเจ้าของแล้วคิดว่าเอาช่วงปีใหม่นี่บ่ได้รับงานใส หรือว่าลูกหลานชาวอำเภอโพไซเขมราชที่เป็นศิลปิน มาเยี่ยมมายามบ้าน เอออยากจะมาร่วมนำเด้อเอออยากจะมาม่วนกันเทิงเวทีอยากจะมาโชว์ผลงานมาฝากผลงานไว้เทิงเวทีโทรประสานเข้ามาเลยกลุ่มที่อยากจะเข้ามาแสดงบนเวทีตรงนี้เฮามีเวลาให้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่สามสิบเอ็ด ฮอด บ่เกินตีสอง
อยากมีก็ต้อง
นะฮะตีหนึ่งหรือบ่เกินตีสองของมื้อวันที่หนึ่งเพราะว่าช่วงเช้าเฮาต้องขึ้นเบิ่งแสงทองแสงแรกบนภูดานทองฉะนั้นติดต่อที่ บ่าวเสียงต่อได้เลยสำหรับพี่น้องที่อยากจะร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้
โอ้ยไม่ได้
ผมประกาศทั้งวิทยุออกไปพร้อมแล้วก็ทั้ง Facebook ทั้งสื่อโซเชียล ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สาม หนึ่ง แปด ห้าหมายเลขโทรศัพท์ผมเดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ไอ้ใต้โพสต์หรือว่า อยู่ในโพสต์นี่ เกิดจากลูกหลานอำเภอโพไซเฮาที่ไปทำมาหากินในด้านงานบันเทิง ตั้งกลุ่ม ตั้งวงเป็นศิลปินที่ร้องเพลงประจำอยู่ในกรุงเทพมหานครนะฮะพอถึงช่วงหนึ่ง เห็น การเปลี่ยนแปลงบ้านเฮามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ กะเลยมีแนวความคิดนะครับที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม เห็นพี่บ่าวเสียงตอดนี่ขับเคลื่อนด้านงานเพลง มีงานเพลงผู้ยอดทรัพย์วัดทำให้มีงานเพลงใจแตกสลายของคุณหนึ่งแล้วก็มีการดึงทีมงานมาถ่าย เอ็ม วี นี่ซึ่งมันเป็นการโปรโมทการประชาสัมพันธ์ ช่วงปีใหม่เฮามีกิจกรรมอีหยังบ่บ่าวไอ้บ่าวว่าซั่น ทีมงานเขาถามมา เพราะว่าปีนี้นี่ผม คิดว่าอยากจะกลับเมื่อเที่ยวบ้านเฮาพอดี ก็เลยเฮาจัด ดนตรีกันบ่ เข้าดาวปีใหม่อย่างน้อยๆก็ได้ส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวนำกัน ถ้าหากว่าจัดแล้ว มันมีช่องทางมีแนวทางก็บ่แน่ผมอาจจะลงมาซอยจัดทุกๆปีเพื่อให้เป็นกิจกรรมของอำเภอเฮา นี่คือแนวคิดของคนรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่น ร่วม ทีมกันในวง ออกกัดซ้ำนะฮะออกกัดซ้ำลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอโพไซเฮานี่เด้ นะฮะ ทุกๆปีปีใหม่บ่ค่อยได้มาบ้านเพราะว่าส่วนมากแล้วก็สิรับงานร้องเพลงอยู่กรุงเทพปีนี้บอกว่าสิกลับบ้านอันไอ้บ่าว เฮาจัดกิจกรรมเป็นจังไดรวบรวมเบิ่ง นะฮะอย่างน้อยๆก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวมันก็เลยเข้ามาในส่วนหนึ่งของ กิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งเฮามีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าเฮาบ่มีเลยกิจกรรมเข้าดาวผู้ที่ผู้ที่เป็นศิลปินอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ก็ได้เลยนะฮะติดต่อประสานงานเข้ามาในตรงนี้เฮาเอาใจใส่กันเพื่อส่งเสริมงานท่องเที่ยวในชุมชนของเฮาให้เกิดปีนี้เฮาเกิดครั้งที่หนึ่ง ถ้าหากว่าเฮาเห็นและจุดบกพร่องมันเป็นแบบใดเฮามาคุยกัน เออว่าปีหน้านี่เฮาควรสิเฮ็ดแบบใดเฮาวางแผนไว้เป็นปีเลยบ่เทื่อนี้ เวทีวันที่สามสิบเอ็ดเข้าดาวนี่แหละครับสิเป็นเวทีที่เฮาไปนั่งคุยกันไปโสเลกันว่า ปีต่อไปเฮาสิจัดแบบใด เฮาจะต้องเปลี่ยนรูปแบบแบบใดในการจัดเพื่อให้งานนะฮะเข้าดาวของไอ้แหล่งท่องเที่ยวอยู่ในชุมชนบ้านเฮาสิได้ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีนะฮะซึ่งมันก็จะเกิดเป็นการส่งเสริมเรื่องรายได้ของเฮานะฮะในชุมชนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ มีลูกหลาน มีน้องๆที่เขาไปหลายหม่องหลายบอนแล้วเขาเกิดความคิดดีๆ นะฮะเห็นความตั้งใจของ ผมและก็พร้อมทีมงานนี่ ที่กำลังขับเคลื่อนสถานที่ท่องเที่ยวเฮาในตรงนี้เพราะว่าเฮาขับเคลื่อนโดยหัวใจนะเฮาบ่ได้มีงบประมาณจากหน่วยงานใดที่เขามาสนับสนุนเขามารองรับ นะฮะในตรงนี้เฮาก็ต้องซอยกันแบบนี้ครับ นี่คือก้าวที่สำคัญ ก้าวแสงแรกร้อยใจเพื่อน นี่คือชื่องาน ก้าวนี่คือเฮาก้าวไปข้างหน้า แสงแรกนะคำว่าแรกนี่คือแสงแรก ของที่ ภูด่านทองที่จะสาดเข้ามาภูด่านทองเป็นแสงแรกของ พี่น้องบ้านเฮา แสงแรกแสงทองร้อยใจเพื่อนคือกิจกรรมนี้ผมคิดไว้คือบ่เกินร้อยที่นั่งบ่เกินร้อยคน เพราะว่าเกินเกินกว่าหันไปนี่คือเฮาคือสิบริหารจัดการบ่ได้ นะซ้ำร้อยคนนี่เฮาเอาใจมาใส่กันนี่
คอยตั้งใจทำงาน
ผมเชื่อว่าเฮาบริหารจัดการกันได้และก็ที่สำคัญคือในร้อยคนนี่คือร้อยใจเพื่อนนี่ทุกๆคนมาด้วยความหวัง ทุกๆคนมาด้วยสิ่งที่เฮาอยากจะให้งานท่องเที่ยวในชุมชนของเฮาเพราะว่าในอนาคตทุกคนนะฮะลูกหลานเฮาต้องได้กลับมาได้ถ้าว่าเฮามีเทศกาลดนตรีเฮามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ลูกหลานเฮาก็สิมีแนวความคิดต่อยอดที่จะลงมาสร้างบ้านแปลงเมือง ลงมาสร้างกิจการเพื่อรองรับงานท่องเที่ยวไว้ได้บ่ต้องไปเฮ็ดงานต่างถิ่นสร้างรายได้ในชุมชนเฮาให้เกิด นี่ครับคือสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานบ้านเฮากำลังคิด และก็กำลังต้องการอยากจะพัฒนาในส่วนนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาก้าวแสงแรกร้อยใจเพื่อน เฮาเริ่มจากการซอยเหลือกัน ผมเชื่อว่าร้อยคนถ้าหากว่าเฮามีใจเดียวกัน ที่อยากจะส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวอยากให้งานนี้เกิดขึ้น สร้างประวัติศาสตร์นะครับร้อยใจเพื่อนร้อยหัวใจแลก สิเป็นประวัติศาสตร์ของงานท่องเที่ยวในชุมชนบ้านเฮา ฉะนั้นอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวในตรงนี้ หมายเลขโทรศัพท์ผมสิขึ้นไว้ใต้โพสต์ ฝากพี่ฝากน้องติดต่อกันแล้ว